สวัสดีค่ะ นี่คือวุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอม ในรูปแบบของขนมวุ้นไหว้พระจันทร์ ที่มีสีขาวที่เรียบง่ายสบายตา แถมมีความหอมหวานมันอร่อย เหมาะสำหรับเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ที่จะมาถึงนี้ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเทผงวุ้น เจ็ด กรัม ลงไปผสมกับน้ำมะพร้าว เจ็ดสิบ กรัม คนผงวุ้นและน้ำมะพร้าวให้เข้ากันและผงวุ้นละลายดี MeeOy จะแบ่งออกเป็น สอง ชุดค่ะ ซึ่งจะใช้ผงวุ้นกับน้ำมะพร้าวในปริมาณที่เท่าๆกัน น้ำมะพร้าวที่MeeOyใช้เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ หลังจากที่คนส่วนผสมจนผงวุ้นละลายดีแล้ว ให้พักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที ช่วงระหว่างที่รอ สิบห้า นาที MeeOyจะเติมเนื้อมะพร้าวอ่อน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใส่ลงไปในเครื่องปั่น ตามด้วยกะทิ สามร้อย กรัม จะใช้กะทิสำเร็จรูปหรือกะทิสดก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นปั่นส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันจนละเอียดและเป็นเนื้อเดียวกัน และให้พักส่วนนี้เอาไว้ก่อน MeeOyจะไปทำวุ้นกะทิหลังจากที่พักส่วนของผงวุ้นที่ละลายกับน้ำมะพร้าวนาน สิบห้า นาที ให้เติมน้ำมะพร้าวน้ำหอม สองร้อย กรัม ลงไปในหม้อ ตอนนี้ยังไม่เปิดไฟค่ะ หลังจากนั้นให้เติมส่วนของผงวุ้นที่ละลายกับน้ำมะพร้าว ก่อนเทลงไปในหม้อให้คนอีกครั้ง หลังจากนั้นเปิดไฟโดยใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน รอจนส่วนผสมเริ่มร้อน จึงเติมน้ำตาล หกสิบห้า กรัม ตามด้วยเกลือ หนึ่งจุดห้า กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าผงวุ้น น้ำตาลและเกลือละลายดีไม่เป็นเม็ด เมื่อส่วนผสมละลายดีแล้ว MeeOyจะเติมส่วนของน้ำมะพร้าวอ่อนกับกะทิที่ปั่นจนละเอียดเมื่อสักครู่นะคะลงไป คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน คนจนกว่าส่วนผสมเดือดเล็กน้อย หลังจากนั้นMeeOyจะปิดไฟเลยค่ะ และพักทิ้งไว้ก่อน จะไปทำส่วนของวุ้นน้ำมะพร้าวต่อเลยนะคะ ตั้งหม้อ ตอนนี้ยังไม่เปิดไฟค่ะ เติมน้ำมะพร้าวน้ำหอม ห้าร้อย กรัม ตามด้วยผงวุ้นกับน้ำมะพร้าวที่ละลายเข้าด้วยกัน ก่อนเติมลงไปในหม้อให้คนอีกครั้ง หลังจากนั้นให้เปิดไฟโดยใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน และรอจนส่วนผสมเริ่มร้อน จึงเติมน้ำตาลทราย หรือใครจะคนก่อนก็ได้ค่ะ MeeOyคนสักเล็กน้อยก่อนนะคะ จึงเติมน้ำตาล หกสิบห้า กรัม หลังจากที่เติมน้ำตาลให้คนส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าผงวุ้นและน้ำตาลละลายดีไม่เป็นเม็ด เมื่อส่วนผสมละลายดีแล้วให้เติมเนื้อมะพร้าวอ่อน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนกว่าส่วนผสมเดือดเล็กน้อย หลังจากนั้นให้ปรับไฟเป็นไฟอ่อนสุดค่ะ เพื่อเป็นการอุ่นส่วนผสมของวุ้นให้มีความร้อนตลอด เพื่อป้องกันไม่ให้วุ้นนะคะเซ็ตตัวไว ขั้นตอนต่อไปเป็นการตักส่วนผสมของวุ้นกะทิลงไปในแม่พิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์ ก่อนตักใส่ในแม่พิมพ์แต่ละครั้งให้คนส่วนผสมของวุ้นทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนผสมของวุ้นจับตัวกันเป็นก้อน MeeOyจะตักใส่ให้มีปริมาณความสูงหรือความหนาประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตร หรือให้ได้ความสูงหรือความหนาตามปริมาณที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยค่ะ และพักทิ้งไว้ให้เซ็ตตัวเล็กน้อยโดยจับแม่พิมพ์เอียงขึ้นมาและส่วนผสมไม่ไหลตามหรือใช้นิ้วแตะและยังมีความนุ่มไม่แข็งเกินไปแต่ไม่ติดมือก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ ให้ตักส่วนผสมของวุ้นน้ำมะพร้าวเติมลงไปในปริมาณความหนาหรือความสูงเท่าๆกันเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่แน่ใจของส่วนผสมของวุ้นในแต่ละชั้นว่าเท่ากันหรือไม่ให้ท่านผู้ชมมองด้านข้างของแม่พิมพ์ค่ะ สามารถมองและกะในปริมาณด้วยสายตาตัวเอง หลังจากที่MeeOyเติมส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พักทิ้งไว้ให้เซ็ตตัวเล็กน้อย แล้วก็เติมส่วนของวุ้นกะทิและวุ้นน้ำมะพร้าวสลับกันไปแบบนี้จนเต็มแม่พิมพ์เลยค่ะMeeOyลืมบอกไปนะคะ หลังจากที่เติมส่วนของวุ้นกะทิหรือวุ้นน้ำมะพร้าวเสร็จในแต่ละชั้น ให้นำส่วนผสมของวุ้นไปขึ้นตั้งไฟโดยใช้ไฟอ่อนสุด เพื่อเป็นการวอร์มส่วนผสมของวุ้นให้มีความร้อน และเพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนผสมของวุ้นเซ็ตตัวไวค่ะ ท่านผู้ชมสามารถใช้แม่พิมพ์ขนาดและรูปทรงอะไรก็ได้ค่ะ ตามที่ท่านผู้ชมสะดวกและชอบ ส่วนแม่พิมพ์ที่MeeOyใช้เป็นรูปวงกลมที่มีขนาดใหญ่และเล็ก ซึ่งขนาดใหญ่มีความสูง สาม เซนติเมตร กว้าง แปด เซนติเมตร เล็กสูง สอง เซนติเมตร กว้าง สี่จุดห้า เซนติเมตร ในคลิปนี้MeeOyถ่ายทำแค่แม่พิมพ์ขนาดใหญ่เพื่อต้องการให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆ เมื่อMeeOyตักส่วนผสมของวุ้นจนเต็มแม่พิมพ์แล้ว ถ้าส่วนผสมของผงวุ้นเริ่มเซ็ตตัวแต่ยังไม่กระจายไปทั่วแม่พิมพ์ ให้กระแทกแม่พิมพ์แบบนี้เบาๆ และพักทิ้งไว้ให้เซ็ตตัว หลังจากนั้นให้นำไปแช่ฟรีซประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หลังจากแช่ฟรีซนานประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ให้แกะออกจากแม่พิมพ์ โดยจับส่วนของขอบแม่พิมพ์ออกไปด้านข้าง และค่อยๆใช้นิ้วดันส่วนของด้านล่างแม่พิมพ์ และค่อยๆคว่ำส่วนของแม่พิมพ์ เพื่อให้ขนมไหว้พระจันทร์หลุดออกมาได้ง่ายแบบนี้เลยค่ะ แกะออกมาก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้เลยนะคะ MeeOyก็จะแกะจนหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นให้จัดใส่จาน หรือจะจัดใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับวุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอม รูปทรงที่เป็นขนมไหว้พระจันทร์ พร้อมที่จะนำไปไหว้เทศกาลวันไหว้พระจันทร์ หรือจะทำให้ทานเอง และยังสามารถทำขายเพื่อสร้างรายได้ หรือจะทำเป็นของฝากหรือของขวัญให้กับคนที่ท่านผู้ชมรัก ก็ได้เช่นกันค่ะ MeeOyขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมคลิปตั้งแต่แรกจนจบ ตอนนี้MeeOyขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ